ขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะฮะครับก็กลับมาอีกแล้วนะฮะไปไหนเหรอ
ทางนี้ดิ
ครับเดี๋ยวผมก็ขอไปสร้างบ้านก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ
คุณบอส ครับผมหรือเปล่า
ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะ
อะไร
แม่งเอ้ย ใครร้องวะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บเอ้ยอย่าเพิ่งฮะแป๊บ
creeper
ไปอะไร creeper แป๊บนึงนะฮะ
หน้า creeper ว้า
อะไร
บอก
ของมึงหน้า creeper สัตว์โอ้
เฮ้ย โทษที
อะไรมึง ไปเลยมึง
เอ้า
ฮะก็
ใครบอกให้วางกล่องมาเลย
ฮะ
อุ้ย
อะไรของมึงอ่ะ
อยู่นี่เหรอ
อยู่นี่เว้ย
เอ๊ะมายาน้องผมได้
เฮ้ยเอ็งอยู่ที่บ้านนั่นแหละ เอ็งอยู่ที่บ้าน ขออภัยนะที่มีเสียงรบกวนไอ้เคนมานี่
เดี๋ยวหาขวด
เอ็งมาอยู่ที่บ้านเนี่ย เอ็งมาอยู่ที่บ้านเร็วๆ
เฮ้ยจะมืดแล้ว นี่มาหาคนแก่เร็ว
เอ็งอยู่ที่บ้านเดี๋ยวเขากำลังจะไปหาขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะ
ครับไปครับ
ฮะทำให้เขาด้วย
ครับ เจ๊แกแล้วสิ
ทำให้เขาด้วย
เอ้าไม่พอ
ฮะ
พอ
ทำให้เขาด้วยทำให้เขาด้วยเร็ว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 
ไอ้เหี้ยเจ็บ
เร็ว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 
ตัด
เร็วเร็วดิ เร็ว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 
จะได้แล้ว
ใกล้จะหมดแล้วนะฮะ
ใจเย็นใจเย็น ได้แล้วได้แล้ว
เข้ามาดิเร็ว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 โอ้
ไอ้
ย
นี่ นู่น
ขอบคุณ
แล้วของฉัน
บายบาย
เริ่มเดือดแม่มันดีเนี่ยไปล่าซอมบี้กันเย้
ไปล่าซอมบี้กันเหรอปะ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 
เออมา
มาฝั่งนี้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 
เฮ้ยไหนเอ้ยตรงเอ้ยหาขุดทำไหม
เอ้ย
มาฝั่งนี้
เอ้ยตามมีเคนไปอ่ะ
ขอตัดคลิปก่อนนะคะ
ของดี
ใช่เราเจอฐานเว้ย
ขุดขึ้นไปดิ
ขุดขึ้นไปดิ เดี๋ยวเขาจะลงไปข้างล่างนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเจอฐานอีก
มึงไม่ต้องลงหรอกมึงปัญญาอ่อนไอ้เคน
โอ้เจอค้างคาวด้วยเว้ย
เฮ้ย
ลงมาลงมาเร็วเร็ว
เฮ้ยกำลังลงเฮ้ย
ว้าว โอ้แหลกมาก
ลงไปดิมึง ปัญญาอ่อน
ใช่
เดี๋ยวเจอน้องเขียวอะ
เดินไปเดี๋ยวให้เคนนำหน้าเอง
คิดถึงเอ้ยอย่าพูดถึง
เฮ้ยน้องเขียวน้องเขียว
จะไปพูดถึงมันทำไมเล่า โถจาน จะไปพูดถึงมันทำไม
โอ้เอว
อุ้ย สเกลเหรอ
เออ
สเกลเหรอสเกลเหรอสเกลเหรออุ้ย
โอ้เนี่ย เอ้า
อุ้ยอุ้ยตีมึงและคุณจะตี ทำไมอ่ะ
ต้องตี
โอ้
ต้องตี
ตีมันตีมันตีโธ่
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้
อะไรเนี่ย ปะโถเอ้ย
เฮ้ยเข้าไปดิ
เฮ้ยเผื่อมีสปาว
ท้องท้อง
เฮ้ยได้แล้ว
เหล็ก เหล็กเว้ย
ขุดดิ
เฮ้ยเล็กเล็กเล็กขุดขุด
มึงอะขุด
ขุดเล็ก
มึงอ่ะเอ็งอ่ะขุด
ดูดิของมึงเต็มด้วย
ว้าว เจอ พี่ละเจอพี่ละ
ไม่ต้องเอาของ ของมึงอะ
ขอปิดคลิปไปด้วยนะ